เมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร ได้จัดการสัมมนาเพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของเครือข่าย ส่งเสริมการอ่านให้กับกลุ่มผู้นำศาสนา และผู้นำชุมชน ที่โรงแรมปทุมวันปรินเซส กรุงเทพมหานคร การสัมมนาครั้งนี้เพื่อสร้างแนวทางการทำงาน และสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนให้กรุงเทพมหานครก้าวสู่เมืองหนังสือโลกปี 2556 นอกจากนั้นยังมีการเสวนาเปิดมุมมองสร้างวิถีการอ่านเพื่อพัฒนาจิตใจ โดยพระครูสังฆกิจพิมลจากวัดชลประทานรังสฤษฎิ์คุณพ่ออนุชาชัยเดชผู้อำนวยการแผนกการพิมพ์สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย อิหม่ามวินัยสมะอุล มัสยิดกัมมาลุนอิสลาม และนายแพทย์อุดมเพชรสังหาร ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพเด็กและเยาวชน สถาบันรักลูก และต่อมาในวันที่ 8 กันยายน ได้มีการจัดสัมมนาเพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายส่งเสริมการอ่าน ให้กับกลุ่มนักเขียน นักแปล นักวาดภาพประกอบ การสัมมนาครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณชเมพรแสงกระจ่าง ที่ปรึกษาสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย เป็นองค์ปาฐกในหัวข้อ เมืองหนังสือโลกในอุดมคติ นอกจากนั้นแล้วยังมีเวทีเสวนาในหัวข้อ กรุงเทพมหานครสู่การเป็นเมืองหนังสือโลกอย่างเต็มภาคภูมิ ท่า จุดจุดจุด โดยคุณประภัสสรเสวิกุล คุณทิวพัฒน์ภัทรกุลวณิช คุณชมัยพรแสงกระจ่าง และนายแพทย์อุดมเพชรสังหาร